ตอนนี้มันจะหาย
เอาละครับเมื่อกี้ก็เป็นการเล่นละครเล่นๆนะครับก็คือนะฮะวันนี้พี่ได้สกุชชี่ยูกิมาแล้วเว้ยนะฮะหลังจากที่กินไปประมาณเกือบ20ถุงนะฮะนี่คือผู้ที่กินของเราคือน้องเจด้าเป็นคนกินนะฮะก็คือพี่เนี่ยกินไปประมาณ20กว่าถุงนะแล้วก็แบบส่งชิงโชคส่งลุ้นนะฮะก็สรุปว่าในรอบสัปดาห์ก่อนก็ได้รางวัลไปนะฮะเรียกได้ว่าเป็นสกุชชี่ limited ที่มีเพียงแค่500ชิ้นนะครับที่ทางยูกิเขาร่วมกับ softpomz แล้วก็ร้านชวานะครับในการจัดทำแล้วก็เป็นการให้น้องได้ลุ้นกันนะครับวันนี้นะฮะพี่จะมารีวิวให้ดูนะว่าเป็นยังไงแค่นั้นและนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าสกุชชี่ยูกินะครับนี่เป็นรูปเหมือนน้องข้าวนะครับ น่ารักมากๆอันนี้ก็เป็น packaging ของเขานะ มีความดีใจฮะมีความดีใจเจด้าขนมอร่อยไหม
อร่อยมาก
เจด้าชอบรสไหนอ่ะ
เจ๊ชอบ รสนี้เขาจะได้ชอบชีส
อ๋อนี่รสอะไรอ่ะ นี่ก็เอ้ยรสนี้พี่ก็ชอบนะครับเป็นชีสนี่คอนนะครับนี่เป็นรสชีสข้าวโพดนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้พี่ก็ชอบมันหวานดีนะเป็นรส milky snowy milk นะ
เดี๋ยวเจด้าจะไปส่งบ้างนะคะ
เจด้าพี่ได้แล้วนะวันนี้นะครับก็จะมารีวิวให้ดูนะฮะนี่ หอมไหมดม
หอม
มันหอมหอมมันอ่อนนะชอบให้กินแบบนี้นี่น่ารักมากตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า ถ้วยข้าวยูกิไม่ใช่ดิเป็นเจ้ายูกินะฮะเป็นเรียกได้ว่าเป็นมัสคอตของแบรนด์ยูกินะครับลองบีบให้ดูนะน่ารักมากชอบจัง slow มากๆฮะ เรียกได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยมีนะถ้าคนไหนเคยมีแล้วก็กดคอมเมนต์กันด้วยนะฮะ จะได้รู้ว่าฉันก็มีเหมือนพี่แตมแล้วอะไรเงี้ย นี่เขาก็มีลายเส้นนะครับนี่ยูกิเอ็กชวานะฮะ เอาละครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วเนาะก็อีกประมาณ2สัปดาห์หรือว่า2รอบนะครับเขาแจกรางวัลนะครับทุกวันจันทร์นะครับเวลาประมาณ2ทุ่มเนาะแจกสัปดาห์ละ125ชิ้นเลยนะยังไงก็เพียงแค่ทุกคนนะครับซื้อขนมยูกินะครับไม่ว่าจะเป็นรสนี้หรือว่ารสนี้ก็ได้นะฮะเมื่อได้ใบเสร็จเราจะได้ใบเสร็จมาเป็นแบบนี้เนาะอร่อยไหมอร่อยแท้ๆเมื่อนี้ก็คือหน้าตาของใบเสร็จนะครับนี่นะฮะไม่ค่อยเห็นเนาะเขาก็จะมีเลขนะครับเลขที่ใบเสร็จนะครับให้เก็บไว้ดีๆนะครับนี่เอาละครับง่ายๆนะครับเพียงแค่นะฮะเขียนเลขที่ใบเสร็จนะครับเมื่อไปเซเว่นมาแล้วซื้อขนมยูกิเนาะให้เขียน YK ตามด้วยเลขที่หลังใบเสร็จที่อยู่ตรงนี้นะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะพิมพ์ YK นะครับส่งไปที่เบอร์ 4141888 นะครับ 4141888 เมื่อน้องส่ง SMS ไปแล้วก็รอรับรางวัลรอรับความโชคดีรอรับเจ้ายูกินะฮะว่า ใครจะได้เจ้ายูกิตัวนี้เป็นครอบครองนะฮะ สามารถดูรายละเอียดนะครับ กิจกรรมต่างๆในที่ Facebook ยูกินะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะฮะไปดูได้ใน Facebook ยูกินะฮะ แล้วก็อย่าลืมเก็บตัวนี้มาด้วยกันนะฮะเหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วนะ รีบๆกินรีบๆส่งกันนะบ๊ายบาย เอาละครับเพิ่มมาพิสูจน์กันนะฮะว่าขนมยูกิอร่อยแค่ไหนพี่กับพี่เจด้าจะมากินกันนะฮะแทนนี่อันนี้เจด้ารส milky snowy ของพี่เป็นรส chili corn นะฮะลองกินดู
เป็นไงบ้างอะ
อร่อย มันเค็มๆอร่อยอร่อยชอบอ่ะมันเหมือนเป็นชีส
หอมอะมันหอม อันนี้ของยาด้ามันเหมือนมีอะไรขาวๆอยู่เลยอะ
น่าจะเป็นแบบเกล็ดน้ำตาลเคลือบแบบมิ้วมิ้วอ่ะ
กรอบมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
หวานหวานอ่ะ
มันเป็นมิ้วแต่ว่าไม่เลี่ยนเนาะ
เฮ้ยชอบอ่ะ เนยก็รีบหามากินเนาะน้องๆสามารถไปซื้อได้ที่ทั้งเซเว่นหรือร้านค้าชั้นนำต่างๆนะฮะก็เอาใบเสร็จมาแลกลุ้นรับเจ้ายูกิกันได้นะไปละเด้อ
บ๊ายบาย